คุณหมออาจินเล่าว่า เมื่อตอนที่หยุดเรียนแล้วต้องมานอนเฉยๆนี่ ทั้งบิดามารดาก็กลัดกลุ้ม โดยว่ากำลังเรียนดีๆเรียนแพทย์ซะด้วยก็ต้องมานอนเฉยๆอย่างนี้โดยไม่มีกำหนด กิตติศัพท์ของหลวงพ่อวัดวงค้อง บังเอิญว่าได้ยินมาถึงหูของคุณทวีบุญญเกต ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณหมออาจินบุญญเกต และท่านก็เป็นเพื่อนกับคุณวิลาสโอสถานนท์ รวมไปถึงคุณควงอภัยวงศ์ ก็มาคุยกันกับบิดาของหมออาจิน ในที่สุด ทุกท่านก็ตกลงกันว่าจะไปนิมนต์หลวงพ่อวัดวงของมาให้รักษาคุณหมออาจิน โดยการนี้ให้น้าชายของคุณหมอ ซึ่งปัจจุบันมีชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ ในสมัยที่กล่าวว่าคุณน้ายังมีชีวิตอยู่นี่ท่านผู้ฟังต้องทำความเข้าใจนะคะเพราะว่าหนังสือที่ผู้จัดนำมาเล่าไม่ได้ว่าอ่านซะทีเดียวนะคะ หนังสือเล่มนี้นี่ พิมพ์ตั้งแต่ปี 2534 นะคะในสมัยที่ท่านเล่าเนี่ย คุณน้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ก็เป็นคนที่ไปกราบเรียนนมัสการหลวงพ่อ พอคุณน้าของหมออาจินไปถึงหลวงพ่อวัดวงของเนี่ย ท่านก็ไม่ได้มาที่บ้านนะคะตามที่นิมนต์เอาไว้ แต่ท่านได้ทำการ ตรวจโดยวิธีนั่งเทียนที่ปากบาตร ครู่เดียว หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า ไม่เป็นไรหรอก เอายาเนี้ยไปละลายน้ำกินพอหมดยาก็จะหาย แล้วยาที่หลวงพ่อจดให้ คุณหมออาจินบอกว่าจำมาได้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็คือพ.ศ. 2534 เป็นยาตำราอินเดียนะคะ ซึ่ง ได้แก่คุลิกา อัมพันทอง โคโรกศิลายอน หินอ่อน ม้าน้ำ อย่างละเท่าไหร่ท่านก็จำไม่ได้เพราะว่ามันนานเต็มทีอาจจะประมาณ 30-40 ปี ตัวยาของหลวงพ่อนี่หาซื้อลำบากมาก ชื่อก็ไม่เคยได้ยิน คุณแม่ของหมอไปซื้อที่ร้านเจ้ากรมเป๋อ พอได้มาก็เอามาบดเป็นผงๆ แล้วก็ยังมีตัวยาอีกดูเหมือนว่าจะเป็นพิมเสนหญ้าฝรั่ง เมื่อบดรวมกันแล้วก็จะเป็นผงสีน้ำตาล ให้เอายานี้ละลายน้ำดอกมะลิ รับประทานวันละ3 ครั้ง จากนั้นก็ให้ยืนให้เดินทันทีห้ามนอน เพราะนอนนานๆอัมพาตจะเกิดอีก พอยาหมดแล้วก็ให้ไปหาท่านเองที่วัดด้วยตัวของคุณหมอเอง นี้เองเป็นต้นเหตุนะคะที่ทำให้คุณหมออาจินบุญญเกตต้องไปที่วัดวงของบ่อยๆจนกลายเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออ่ำวัดวงของไปนั่นเอง เมื่อยาชุดแรกหมด ก็ไปหายาชุดที่สองมารับประทานอีก โดยท่านจดชื่อให้ไปหาเอง ชื่อยาแต่ละตัวก็เหมือนเก่าจำยากๆทั้งนั้นเลย แถมยังมีเพิ่มขึ้นมาอีกในรอบที่สอง คุณหมอเองมารู้เอาในตอนหลังว่า ยาที่ชื่อว่าคูลิกา ก็คือ ประหรวดนะคะประหรวดในตัวข้างนะปอปารอเรือวอแหวนดอเด็กนะคะอ่านว่าประหรวด ซึ่งอยู่ในตัวข้าง จะได้จากตัวข้างที่ห้อยโหนอยู่ตามต้นไม้ เมื่อเวลาที่มันถูกยิงโดยมนุษย์ ตัวข้างจะวิ่งไปเก็บเอาใบไม้มาจุกไว้ที่ปากแผลที่ถูกยิง ถ้ามันไม่ตายตกลงมาสู่พื้นดินแล้วก็ หยุดเลือดได้ ซึ่งต่อมานานๆเข้าเมื่อแผลหาย ก็จะเกิดเป็นก้อนประหรวดนะคะขึ้น ก็เป็นก้อนๆยาวๆตามแนวกระสุนที่ปืนผ่านเข้าไป ทำให้ตัวข้างนะรอดชีวิต แต่ถ้าต่อมาเมื่อตัวข้างตาย เวลาที่นายพรานเขาจับได้นี่ เขาจะรู้กันว่าเขาจะคลำตามตัวเพื่อที่จะหาก้อนประหรวดนี้เอง ถ้าเจอก็จะผ่าออกมา แล้วก็มาขายร้านขายยา เรียกกันว่าคุลิกา ส่วนโคโรคนั้น คุณหมอก็จำได้ไม่แน่นอนนัก แต่คิดว่าคงจะเป็นปรวดเช่นเดียวกับปรวดที่ เกิดอยู่ในตัวข้าง แต่ว่าคงเป็นประเภทปรวดที่อยู่ในตามตัวโค หรือว่าตามตัววัวนั่นเอง ส่วนศิลายอนนั้น คุณหมอจำได้แต่ชื่อ แต่ว่าลืมลักษณะหน้าตาของยาตัวนี้ไปแล้วล่ะ หินอ่อน ก็เห็นว่าคงจะไม่ใช่หินอ่อนที่นำมาก่อสร้างแน่ๆ แต่คงเป็นหินอ่อนชนิดหนึ่ง ส่วนม้าน้ำนั้นเราก็ทราบกันอยู่ ก็เป็นม้าน้ำจากทะเลที่ตากแห้งธรรมดา ยาของหลวงพ่อวัดวงค้องนั้นพิสดารมาก พอรับประทานยาของท่านได้2ชุดแล้ว ท่านก็จะให้รับประทานยาบำรุง ยาเจริญอาหาร อาหารนั้นไม่ห้ามกินสิ่งใดเลย ยาเจริญอาหารที่ว่านี้ก็คือบอระเพ็ดรอบศีรษะ คือเอาบอระเพ็ดมาก้านยาวๆ เอามาพันรอบศีรษะของคนไข้แต่ละคน แล้วก็ ตัด ความยาวเท่ากับรอบศีรษะ นำมาตากแห้งพอหมาดๆ ให้รับประทานครั้งละ <coughs> ครึ่งถ้วยตะไลนะคะ ผสมกับเกลือป่นเล็กน้อย รับประทานก่อนอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นสัก1ชั่วโมง แสดงว่า1ถ้วยตะไลเนี่ย เอามาตากแห้งรับประทานครั้งละ1ถ้วยตะไล ผสมกับเกลือป่น ไม่ช้าไม่นาน ร่างกายก็จะเริ่มอ้วนท้วนแข็งแรงขึ้น ต่อมาหลังจากที่จบแพทย์แล้วคุณหมอเล่าให้ฟังว่ามาทราบภายหลังว่าอาหารที่เป็นรสขมเนี่ย เป็นรสที่ทำให้เจริญอาหาร ยาน้ำที่เจริญอาหาร แล้วก็ทำให้หิว เวลากินแล้วจะเป็นยาขมทั้งสิ้น น้ำที่หลวงพ่อวัดวงของท่านให้ใช้เป็นน้ำกระสายก็คือน้ำมนต์ของท่านนั่นเอง วิธีที่หลวงพ่ออ่ำวัดวงของท่านทำน้ำมนต์รดตัวประพรมน้ำพระพุทธมนต์ คุณหมอเล่าว่าก็เคยช่วยหลวงพ่อทำโดยจุดเทียนขี้ผึ้งถวาย ท่านจะเอาเทียนจุดปักไว้ที่ปากบาตร แล้วท่านจะนั่งสงบนิ่งอยู่พักใหญ่ จากนั้นจะหยดเทียนลงในบาตร น้ำตาเทียนที่หยดลงนั้น เมื่อกระทบน้ำในบาตรจะมีลักษณะเหมือนดอกพิกุลทุกหยด ท่านจะทำน้ำมนต์ในกุฏิของท่าน เวลาที่ทำก็จะเป็นเวลา 3 โมงเช้าตอนหนึ่ง ทำอีกทีก็ตอนค่ำ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเรียกให้ผู้คนที่มาหาท่าน ให้ก้มดูน้ำตาเทียนในบาตร ให้จ้องดูให้ดี คุณหมอก็ไปแอบดูด้วย สักครู่หนึ่งจะเห็นน้ำตาเทียนที่มีลักษณะรูปร่างเหมือนดอกพิกุลนั้น เคลื่อนโดยไหลไปในทางเดียวกันรอบๆบาตร คุณหมอบอกแปลกใจมาก ลมก็ไม่มีพัดเข้ามาในกุฏิเลย พัดลมก็ไม่มี แล้วก็ไม่มีใครบังอาจที่จะไปหายใจรดเป่าลงไปในบาตรนั้นแม้แต่คนเดียว แต่ดอกพิกุลในบาตรก็เคลื่อนไหวได้ แล้วก็เคลื่อนไหวเร็วขึ้นเร็วขึ้นตามลำดับ โดยมีหลวงพ่อนั่งภาวนาบริกรรมอยู่ห่างๆ สมัยนั้นคุณหมอบอกว่ายังเด็กมาก ยังไม่รู้จักคำว่าพลังจิต ไม่รู้จักคำว่าฌาน ก็ได้แต่แปลกใจแล้วก็ประหลาดใจในอิทธิฤทธิ์ของท่าน นอกจากนี้ยังมีเรื่องแปลกจนกลายเป็นธรรมดาไป ก็ตอนที่ เวลามีคนมาหาหลวงพ่อ เขาจะยังไม่ทันได้พูดอะไร ชั่วแต่นั่งลงกราบแล้วก็ถวายดอกไม้ธูปเทียน พอหลวงพ่อท่านรับของถวายแล้ว ท่านก็นิ่งเฉยอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็จะพูดออกมาเลยว่า ปัญหาของผู้นั้นคืออะไร ผลจะเป็นอย่างไร อย่างเช่นมีอยู่รายหนึ่ง มาหาท่านขอให้ท่านช่วย ให้รักษาโดยที่ป่วยมานานแล้วไม่หายสักที หลวงพ่อท่านก็บอกว่าให้ไปทำสังฆทาน กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวรเสีย ให้รีบๆทำซะโดยเร็ว พอคนไข้คนนั้นกลับไป คุณหมออาจินบอกว่าท่านก็กราบเรียนถามกับหลวงพ่อว่า ทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยรักษาให้เขาล่ะครับ หลวงพ่อท่านตอบว่า นาฬิกามันหมดลานแล้ว เหมือนเรือ ถึงท่าแล้วก็ขึ้นจากเรือ เดินต่อไปกันแล้วกัน จะแจวจะพายไปไหนกันอีก ต่อมาภายหลังคุณหมอเล่าว่าจึงได้ทราบว่าคนไข้คนนั้นหมดอายุแล้ว และก็ถึงแก่กรรมในเวลาต่อมาเพียงไม่กี่วันหลังจากวันนั้น หลวงพ่ออ่ำวัดวงค้องนั้น ท่านเป็นคนวัยเดียวกับบิดาของคุณหมออาจิน คือถ้ามีอายุอยู่ตอนที่คุณหมออาจินเล่าประมาณปี 2534 นั้น หลวงพ่อก็จะอายุ เกิน 120 ปี ตอนที่บิดาของคุณหมออาจินนิมนต์หลวงพ่อ มาที่บ้าน ทั้งสอง ท่านนี่ก็จะคุยปุจฉาวิสัชนากันจนดึกทุกคืน สมัยนั้นด้วยความเป็นวัยรุ่น ก็แอบฟังท่านคุยกัน ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องแปลกๆทั้งสิ้น บางเรื่องก็ถึงกับทำให้ตาค้างอาปากฟังเลย หลวงพ่อท่านมาคุยกับบิดาของหมออาจินบ่อย เวลาไปนิมนต์ท่าน ท่านก็จะมาทางรถไฟ แล้ว คนทางกรุงเทพเนี่ยก็ไปรับท่านที่สถานีสามเสน ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน เรื่องที่ท่านคุยกันนั้น เท่าที่หมออาจินจำได้ และก็ติดหู ได้นำมาเล่าสู่พวกเราฟัง ก็จะเป็น หัวข้อแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องถัดไปที่ ผู้จัดจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง บิดาของหมออาจินเนี่ยป่วยมีไข้สูงมาก คุณหมอเองก็เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนเตรียมแพทย์อยู่ ยังไม่รู้อะไรมากนัก พี่ๆก็ใช้ให้ไปหาหลวงพ่อ ไปกราบเรียนกับหลวงพ่อว่า บิดาป่วยไม่สบาย ให้มาขอความเมตตาจากท่าน พอ รุ่งเช้าคุณหมอก็ขึ้นรถไฟสายกรุงเทพพิษณุโลกไปอยุธยาในสมัยนั้น ไปถึงสถานีรถไฟที่อยุธยาก็ต้องนั่งสามล้อเข้าไป ให้ไปส่งที่วัดวงของ สามล้อก็จะพาไปส่งทันทีเพราะว่าวัดนี้ใครๆก็รู้จัก มีคนมาหาหลวงพ่อทุกวัน วัดวงค้องเป็นวัดเก่ามากๆอยู่เลยหัวรอไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประทานอภัยอยู่เลยหัวรอไปทางตะวันตกเฉียงใต้นะคะแต่ว่าอยู่คนละฝั่งกับตัวเมืองจะมีคลองเล็กๆคั่นอยู่ คลองนี้เรียกว่าคลองเมือง มีท่าน้ำอยู่ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งวัดจะมีศาลาเก่าๆอยู่ด้วย พอถึงท่าน้ำ สามล้อก็จะส่ง ลงที่ท่านี้จากนั้นก็จะมีเรือจ้าง แจวส่งข้ามฟากไปวัด ค่านั่งเรือในสมัยนั้นก็สุดแท้แต่ว่า จะ2 สตางค์หรือว่า3 สตางค์ ก็แล้วแต่นะคะ พอมาถึงฝั่งวัดเนี่ยเดินขึ้นท่าน้ำ ขึ้นศาลาปุ๊บก็ตรงดิ่งไปที่วัด ซึ่งจะอยู่ห่างจากท่าน้ำประมาณ3เสาไฟฟ้า ทางเดินก็จะเป็นอิฐหักๆราดเป็นถนนพอให้แค่เดินได้ หนทางนั้นไปสุดทางก็จะเป็นหน้ากุฏิของหลวงพ่อ แต่ถ้าจะอ้อมไปโบสถ์วิหารก็ต้องเลี้ยวไปอีกด้านหนึ่ง กุฏิหลวงพ่อเป็นกุฏิไม้ทั้งหลัง หลังคาแคบหลังคาแหลมแบบคุ้มขุนแผน นอกชานนั้นกว้างมากล้อมรอบด้วยกุฏิที่มีหลายหลัง เดินไปมาหากันได้กลางชานก็จะมีหอระฆัง มีกลองเพล มีบันไดขึ้น ซึ่งเป็นบันไดที่สูงมาก ใต้ถุนกุฏินั้นจะมีกองเฝือกที่คนไข้ถอดออกกองสุมเอาไว้อยู่มากมาย แล้วก็ยังมีเป็ดไก่หมู วัวควายสุนัขนั่งบ้างนอนบ้างเดินบ้างสารพัดสัตว์ คุณหมอเล่าว่าพอก้าวขึ้นกุฏิก็พบกับนอกชาน กลางนอกชานนั้น จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาอยู่กลางนอกชาน ลักษณะเหมือนต้นจำปี บนต้นไม้นี้ก็จะมีนกนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นนกพิราบนกกระจอกนกขุนทองนกเอี้ยง นกเหล่านี้ช่วยกันถ่ายมูลลงมาที่นอกชานดีนัก บนนอกชานหน้ากุฏิจะมีแมวสุนัขนอนเกยกันอยู่กลุ่มใหญ่ ไม่ทำอะไรกัน คนที่ไปครั้งแรกๆเห็นภาพเหล่านี้เข้าก็จะถึงกับตะลึง ว่าสัตว์เหล่านี้ ทำไมจึงไม่เป็นศัตรูต่อกันเลย ซ้ายมือของนอกชานมียกพื้นเตี้ยๆ นี่แหละคือกุฏิของหลวงพ่อ ซึ่งปกติจะมีผู้คนที่มาหานั่งพนมมือแต้ตั้งแต่ในกุฏิล้นออกไปจนถึงนอกชาน คือนั่งที่บันไดหน้ากุฏิกันจนล้นทีเดียว กุฏิหลวงพ่อแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนในคือห้องนอน คือห้องที่ท่านใช้จำวัด นอกห้องนะคะ นอกห้องนั้นสำหรับกิจของท่านที่ท่านจะใช้รับแขกมาหาที่ นั่งสมาธิกรรมฐานท่านก็จะใช้ตรงจุดนี้ แล้วก็ใช้ทำพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งในห้องนี้ จะมีนาฬิกาต่างๆ แขวนอยู่เต็มไปหมด ทั้งตั้งตู้ ทั้งเป็นตู้นาฬิกา แล้วก็ มีนาฬิกาตีเพลง นาฬิกาแขวนรูปร่างต่างๆ เป็นตุ๊กตาโผล่ออกมาตีบอกเวลาก็มี เป็นนกโผล่ออกมาร้องเพลงบ้างก็มี นาฬิกาตีบอกเวลาธรรมดาทั้งเล็กทั้งใหญ่ รูปร่างแตกต่างกันเป็นร้อยๆเรือน ส่วนมากที่สุดก็จะเป็นนาฬิกาเก่าๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 ห้องข้างนอกนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยนาฬิกา ห้องที่ท่านใช้ทำพิธีรับแขกแล้วก็นั่งสมาธิ นาฬิกาทุกเรือน ลูกศิษย์มีหน้าที่ไขลานให้มันเดินไปเรื่อยๆ แต่ละเรือนนั้น จะเดินไม่ตรงกันสักเรือนเดียว คุณหมอเล่าว่าไปนั่งอยู่แค่ครู่เดียวก็จะได้ยินเสียงนาฬิกาตีเสียงนู้นนี่นั่น นาฬิกาฝรั่งก็เคาะบอกเวลาไม่เคยตรงกันเลยต่างเรือนต่างก็บอกเวลากันใหญ่ จนอดรนทนไม่ได้ เอ่ยกับหลวงพ่อครั้งหนึ่งว่า ทำไมนาฬิกามันแยะนักครับเสียงนาฬิกาตีดังหนวกหูไปหมด หลวงพ่อท่านกล่าวว่า ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมนะเขาเอามาถวายตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่ 5แล้วก็ถวายมาจนบัดนี้ ก็ดีไปอย่างฟังมันตีก็เพลินดี คุณหมอ ถึงกับกราบเรียนหลวงพ่อว่า หนวกหูจะตาย แล้วหลวงพ่อทำสมาธิอย่างไงครับนี่ ท่านก็เมตตาตอบนะคะ ตอบว่า นั่นแหละตัวสมาธิดีนัก คือเราฟังแต่เรือนที่มันเดิน มันตีอยู่แค่เรือนเดียวก็พอ อย่าไปสนใจอันอื่น มันจะตีมันจะเดินหนวกหูยังไงก็ช่างมัน เราเอาใจใส่เพียงแค่เสียงนาฬิกาเรือนเดียวก็พอแล้วกัน คุณหมอมาคิดได้ในภายหลังย้อนจากวันนั้นมา40กว่าปี จึงได้คิดว่านั่นคือวิธีการ สงบจิตอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อสอน คือเอาจิตไปไว้ที่เสียงนาฬิกาเพียงเรือนเดียว จริงๆแล้วก็ได้สตินะคะเพราะว่า ตัวเราก็เหมือนนาฬิกา เราสนใจแค่จิตใจของเรา ในที่นี้หมายถึงว่าสตินะคะสติสมาธิเนี่ยให้อยู่กับตัว รู้ระวังอายตนะภายในตัวเรา อายตนะหมายถึงเครื่องรับนั่นเอง ถ้าในภาษาของปรมัตถธรรมนะคะ เครื่องรับที่อยู่ในตัวเราอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจนั่นเอง แล้วก็เพียรระวังอายตนะภายนอกที่มากระทบ อายตนะภายนอกนั่นก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มันจะมากระทบเรา ให้เรามีสติรู้ ว่าสิ่งไหนที่เป็นกุศลเป็นอกุศล รู้แล้วก็วางนะคะใจว่างๆสว่างโล่งๆเนี่ยเป็นจิตที่มีสมาธิก็จะดีแก่กิจการงานทั้งหลายทั้งหมด อันตรงนี้ก็ให้สติดีนะคะไม่ต้องไปสนใจ ส่งจิตออกไปสนใจเรื่องของคนอื่นนั่นเอง ระวังเพียงแค่ตัวเรานะคะให้คิดดีทำดีพูดดีเจรจาชอบนี่แหละ ย้อนกลับมาถึงตอนที่คุณหมอ จะมาพบหลวงพ่อที่ท่านเล่าถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมของกุฏิของหลวงพ่ออ่ำวัดวงค้อง ท่านขึ้นที่ท่าน้ำแล้วก็ตรงไปหาคนแจวเรือซึ่งรู้จักมักคุ้นกันดี แกก็บอกว่าหลวงพ่ออยู่แขกแยะเชียวครับ ท่านก็นั่งเรือข้ามฟากไปถึงวัด ตอนนั้นก็สายมากแล้วเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆตอนเช้า เดินฝ่าฝูงนกฝูงแมวเข้าไปหาหลวงพ่อ อาศัยว่า มาหาท่านจนคนที่วัดจำได้ เขาก็บอกให้เข้าไปในกุฏิท่านเลย หลวงพ่อก็ย่องฝ่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาหา แล้วก็เข้าไปนั่งกราบเบื้องหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ถามว่า มีธุระอะไรหรือวันนี้ หมออาจินก็กราบเรียนกับหลวงพ่อว่า เจ้าคุณพ่อไม่สบาย พี่ๆก็เลยให้กระผมมากราบเรียนถามหลวงพ่อขอความเมตตาจากหลวงพ่อขอรับ ในขณะที่หมออาจินอยู่ที่อยุธยาเนี่ย ทางคุณทวีบุญญเกตซึ่งเป็นพี่ชาย ก็ไปพบกับนายแพทย์ท่านหนึ่ง ท่านเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช เป็นเพื่อนนักเรียนอังกฤษ ที่เรียนมาด้วยกัน อาจารย์ท่านนี้ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยอยู่นิพันธ์ ซึ่งตอนที่คุณหมออาจินเล่าปี 2534 นั้น ท่านได้ถึงแก่กรรมไปแล้วแต่ไม่ทราบว่าถึงแก่กรรมในปีไหน บ้านคุณหมอชัยอยู่นิพันธ์อยู่แถวถนนอโศก ต่อมาบุตรชายของคุณหมอชัยอยู่นิพันธ์นี่ก็เป็นหมอเช่นเดียวกันนะคะ คุณบุญทวีบุญญเกตเนี่ย ก็เชิญนายแพทย์ใช้มาตรวจอาการของเจ้าคุณบิดาแล้วก็ทราบแล้วว่าป่วยเป็นโรคอะไร ทุกคนนี่ต่างก็ตกใจ แล้วก็จัดแจงให้ไปซื้อหยูกซื้อยามาเดี๋ยวนั้นเลย ก็เป็นอันว่าทางกรุงเทพก็หาหมอมาตรวจแล้วก็ทราบอาการแล้วว่าป่วยเป็นอะไร คนทั้งบ้านนี่ตกใจเพราะว่าเจ้าคุณบิดานั้นอายุมากแล้ว แต่ป่วยด้วยโรคร้ายแรงในสมัยนั้น ซึ่งยังไม่รู้จักพวกยาปฏิชีวนะ การรักษาก็จะเป็นไปในแนวทางที่ว่าให้นอนนิ่งๆรับประทานยาแผนปัจจุบันแล้วก็สมัยโบราณ ควบคู่กันไป เอาผ้า สำลีเนี่ยมาทายาผ้าสำลีนี่จะเป็นผ้านุ่มๆนะคะ มีขนฟูๆนิดหนึ่ง เอามาทายาแล้วก็แปะไว้ที่หน้าอก ให้รอบอก แล้วให้ยาระงับอาการอย่างเช่นอาการไข้อาการไออาการเหนื่อยตามอาการ ทุกคนที่บ้านนี่ก็รอหมออาจินกลับ จากอยุธยา กว่าจะกลับหลวงพ่อวงคล้องเนี่ยนะคะ ท่านก็ให้จุดเทียนตอนที่ย้อนมาที่คุณหมออยู่ที่อยุธยา หลวงพ่อท่านให้จุดเทียนแล้วก็เอามาติดนะคะไว้ที่ปากบาตรทำน้ำมนต์ ท่านนั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่งที่เรียกว่านั่งเทียนและท่านก็ลืมตาขึ้น เอ่ยขึ้นว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจัดยาไปให้เจ้าคุณ ยาเทียบเดียวน้ำกระสายหม้อเดียวเดี๋ยวก็หาย ว่าแล้ว หลวงพ่อก็ลุกเข้าไปในกุฏิ สักพักท่านก็ออกมาแล้วบอกว่า เอายานี่ไปให้เจ้าคุณพ่อรับประทานวันละ3 หน ละลายกับน้ำกระสายในห่อกระดาษนี้ เอาไปใส่หม้อใหม่ต้มนะ ใช้น้ำฝนธรรมดาต้มก็พอ คุณหมอยังเรียนถามท่านว่า เจ้าคุณบิดาผมป่วยเป็นอะไร ขอรับหลวงพ่อจะได้บอกกับพี่ๆน้องๆถูกเมื่อเวลากลับบ้านไป หลวงพ่อท่านบอกเลยว่า ก็ปอดบวมนิดหน่อย และท่านก็ไล่หมออาจินให้รีบกลับมากรุงเทพด้วยกลัวจะมืดค่ำ ให้มาหาอยู่หายาไปให้เจ้าคุณบิดา พอหมออาจินเดินทางจากกรุงเทพกลับมาโดยทางรถไฟ สมัยนั้นปีพ.ศ.
84 ยังไม่มีทางรถยนต์ จะไปไหนก็ต้องใช้รถไฟ แม้แต่ไปดอนเมืองก็ยังต้องนั่งรถไฟ คุณหมอนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่น หอบยาใส่ถุงกระดาษถือพรุงพรัง นั่งรถไฟมาถึงกรุงเทพถึงสถานีสามเสน ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านก็เวลาประมาณ 14 นาฬิกาบ่ายสอง พอย่างเท้าเข้าบ้านยังไม่ทันได้วางของเลย นะพี่ๆก็มารุมล้อม แล้วก็สอบถามราวกับนัดกันว่าหลวงพ่อท่านว่าอย่างไรบ้าง